เตรียมเป็นปุ๋ยได้เลย ทัพไทยสั่งขยับแล้ว เตรียมส่งของเล่นใหม่ลุยชายแดน AT-6 บุกถล่มเขมร หลังพบหลักฐานเด็ด เขมรกำลังเติมพลครั้งใหญ่ พร้อมรถบรรทุกหลายคันเพื่อส่งไปแนวหน้า นับถอยหลังเส้นตายการปะทะรอบสอง โดยก็เรียกได้ว่าตอนนี้เขมรกำลังเดินเกมอันใหญ่หลวงแลกกับความลำบากของประชาชนที่แทบไม่มีอันจะกินกันแล้วในตอนนี้ หลังกำลังสร้างสถานการณ์ในบ้านหนองจาน เกณฑ์ประชาชนชาวบ้านให้มาประท้วงทหารไทย เพื่อก่อให้เกิดเหตุการณ์เรียกความสนใจเอาไว้ตลบหลังฝ่ายไทย เพราะความจริงแล้วในตอนนี้เอง ทางฝั่งกองทัพเขมรก็กำลังเดินหน้าเร่งเติมกำลังพลอย่างไม่เว้นวัน ทั้งกำลังทหารเพื่อมาเติมที่หายไปจากศึก ห้า วันในครั้งก่อนที่สูญเสียมหาศาลรวมถึงการขนอาวุธหนักและขีปนาวุธอย่าง บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ที่ก็โผล่มาให้เห็นอีกครั้ง เพื่อเสริมกำลังให้แน่นกว่าครั้งก่อน ซึ่งอย่างไรก็ตามนะครับ ต่อกับการเคลื่อนพลครั้งนี้เอง เขมรก็พยายามปิดบังอย่างสุดความสามารถ ทั้งการใช้ประชาชนสร้างความวุ่นวายในบริเวณชายแดน ใช้ทหารบ้านคอยไปยั่วยุทหารไทย โดยทั้งหมดนี้ก็เป็นเพียงการเบี่ยงเบนความสนใจเท่านั้น เพราะเป้าหมายจริงก็คือการเคลื่อนพลอย่างเงียบๆ แต่ทว่ามันก็ไม่ได้ผลสักเท่าไหร่เพราะทหารเขมรเงินเดือนน้อยมาก จึงต้องหาอาชีพเสริมในช่วงนี้ นั่นก็คือการถ่ายคอนเทนต์นั่นเอง ที่เอาลงทุกวี่ทุกวันแบบไม่สนใจกันเลยทีเดียว จนทำให้ชาวไทยต่างก็สามารถขุดหลักฐานเด็ดของกองทัพเขมรจากทหารเขมรเอง โดยเฉพาะหลักฐานจากทางด้านเพจ Army Military นะครับ ที่เรียกได้ว่าทันสถานการณ์และเชื่อถือได้ ซึ่งสิ่งที่น่าตกใจก็คือมาในตอนนี้นะครับ พบเขมรกำลังขนกำลังพลมหาศาล เตรียมเป็นปุ๋ยเรียบร้อยแล้วโดยมาในเช้าตรู่วันนี้ ห้า กันยายน พบเขมรเคลื่อนพลไปแนวหน้าแบบไม่สน จี บี ซี ต่อมาทหารเขมรลงภาพพร้อมแคปชั่นว่าฟิตเพื่อรอบวกกับเสียม และมีทหารเขมรแนวหน้ากำลังปีนบันไดเดินผ่าพนมดงรักขึ้นไปยังฐานพร้อมแคปชั่นว่ากำลังไปแนวหน้า ทำภารกิจเพื่อประเทศของเรา นอกจากนี้เมื่อคืน สี่ กันยายน มีทหารผู้เฒ่าเขมรวัย เจ็ดสิบหก ที่บังเกอร์ใกล้ช่องบกเตรียมพร้อมรบ ต่อมามีภาพจากทหารเขมรโพสต์ว่ากำลังเดินทางไปแนวหน้ากัน โดยมีอีกหลายนายกำลังเดินทางในรถบรรทุกพร้อมแคปชั่นว่ากำลังไปปกป้องชาติที่แนวหน้า ขอกำลังใจหน่อยครับ สู้เพื่อชาติของเรา สู้เพื่อชาวเขมร และนอกจากนี้เมื่อถึงแนวหน้าก็ไม่พลาด มีการโพสต์อัปเดตทันทีว่า ทหารเขมรลำเลียงเสบียงปลาหมักเครื่องมาถึงฐานที่แนวหน้าแล้ว และมาอีกที่หนึ่งก็มีทหารเขมรกำลังเดินทางไปแนวหน้าพร้อมแคปชั่นว่ารถของผมมันเก่าแล้วครับ ติดบ้างดับบ้างบางครั้งขับไปสักพักก็ดับ วันนี้ผมบรรทุกปูนสองกระสอบจะขึ้นไปสร้างฐานด้านบน โปรดเห็นใจทหารกล้า หากต้องการให้เราปกป้องชาติต่อไป โปรดช่วยพวกผมเล็กๆน้อยๆ ตามกำลังที่มี โดยสามารถสแกนได้ที่ คิว อาร์ Code ด้านล่างเลยนะครับ และนอกจากนี้นะครับ เขมรก็ไม่ได้เตรียมแค่ทหารบ้านธรรมดา แต่กำลังฝึกหน่วยรบพิเศษอย่างโหด เพื่อเตรียมสู้กับเสียมโดยมีหน่วยรบพิเศษ เก้าหนึ่งหนึ่ง ของเขมรกำลังถ่ายคอนเทนต์ลงแช่น้ำกร่อย สิบห้า นาที พร้อมร้องเพลงฮึกเหิมในป่าชายแดนที่จังหวัดกำปอต และแน่นอนนอกจากทหารเขมรเอง ก็ยังมีอินฟลูเขมรที่กำลังหากินกับคอนเทนต์ทหารเขมรเช่นกัน หลังชาวเน็ตเขมรแห่เฮเมื่อจีนเทาร่วมกับเขมรเทากำลังสนับสนุนอุปกรณ์สำคัญที่จำเป็นให้กับทหารหน้าแนวมูลค่าหลายแสนบาทไทยซึ่งฝ่ายจัดหาจะได้เริ่มทยอยจัดส่งไปยังฐานต่างๆภายในเร็วๆนี้ซึ่งอย่างไรก็ตามต่อกับการเคลื่อนไหวดังกล่าวของเขมรก็สอดคล้องกับการรายงานล่าสุดจากทางด้านกองทัพภาคที่สองที่ได้เผยว่าตรวจพบความเคลื่อนไหวของฝ่ายเขมรมีการก่อกระสอบทรายและใช้ท่อนไม้ปรับปรุงที่มั่นในบางพื้นที่และตรวจพบโดรนหกลำปัจจุบันกองกำลังทั้งสองฝ่ายยังคงวางกำลังตามแนวที่มั่นของตนเองฝ่ายไทยจัดกำลังพลประจำจุดเฝ้าตรวจตามเหตุการณ์เพื่อติดตามความเคลื่อนไหวของฝ่ายตรงข้ามและเตรียมความพร้อมในการปฏิบัติตอบโต้ตามสถานการณ์และนอกจากนี้เองนะครับงานนี้เขมรเตรียมกลัวขี้หดตดหายได้เลยเพราะต่อไปไทยจะไม่ได้ใช้แค่ เอฟ สิบหก หรือกริพเพนเท่านั้นแต่ตอนนี้มี เอ ที สิบ มาเพิ่มแล้วโดยด้านกองทัพอากาศได้เปิดเผยว่าเสริมเขี้ยวเล็บด้วยเครื่องบิน เอ ที สิบ ไปคุมชายแดนปราบยาเสพติดร่วมภารกิจชายแดนไทยเขมรเพื่อแสดงศักยภาพโดยหนุนแนวคิดแม่ทัพภาคสองที่บอกว่าเครื่องบินไม่ได้มีไว้โชว์แค่วันเด็กโดยพลอากาศเอกพันธ์ภักดีพัฒนกุลผู้บัญชาการทหารอากาศกล่าวถึงการบรรจุประจำการเครื่องบิน เอ ที สิบ ว่าถือว่าเป็นวันดีที่กองทัพอากาศได้ทำพิธีบรรจุประจำการเครื่องบิน เอ ที สิบ จำนวน แปด ลำที่ซื้อจากสหรัฐอเมริกาซึ่งเป็นโครงการที่อยู่ในลักษณะคล้ายว่ามีข้อตกลงคุณธรรมที่มีคณะกรรมการทำให้โครงการนี้เรารับประกันได้ว่านอกจากจะมีประโยชน์ด้านความมั่นคงแล้วยังมีความร่วมมือกับประเทศสหรัฐอเมริกาและเป็นโครงการที่ตรวจสอบได้ถือเป็นโครงการต้นแบบของกองทัพอากาศและยังจะมีโครงการอื่นๆอีกแน่นอนและเมื่อถามอีกว่านอกจากปฏิบัติภารกิจในพื้นที่ภาคเหนือแล้ว เอ ที สิบ มีขีดความสามารถนำไปปฏิบัติภารกิจในพื้นที่ชายแดนไทยเขมรได้หรือไม่ด้านพลอากาศเอกพันธ์ภักดีเผยว่าในส่วนของขีดความสามารถของเครื่องบินถือเป็นคุณลักษณะที่ทางทหารทุกคนทราบดีในเรื่องของระยะทางเรื่องของความเร็วเรื่องของความแม่นยำความทันสมัยความอ่อนตัวความสามารถเรามีสูงมากซึ่งเป็นคุณลักษณะของกำลังทางอากาศนั่นก็แปลว่าเป็นไปได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่จะส่ง เอ ที สิบ ไปรับใช้ชาติแน่นอนแล้วเจอกันหากเขมรอยากลองดี
បាទសួស្តីបងប្អូនឥឡូវនេះសភាពការនៅភូមិជោគជ័យនេះគឺរៀងស្ងប់ស្ងាត់ហើយបាទពួកវាលែងហ៊ានមករាយបលាលុះហើយដល់ពេលប្រជាពលរដ្ឋយើងមកច្រើនអញ្ចឹងគឺអឺវាដកថយទៅឆ្ងាយដែរបងប្អូនដកថយទៅឆ្ងាយដែរហ្នឹងហើយហើយប្រជាពលរដ្ឋយើងក៏មានវិន័យត្រឹមត្រូវបាទគឺមិនបានប្រើហិង្សាមិនបានប្រើអីនោះទេគ្រាន់តែទប់ស្កាត់មិនឲ្យចោរឈ្លានពានថៃអឺរាយបលាលុះតែប៉ុណ្ណឹងតែអំពើហិង្សាគឺបងប្អូនយើងអត់បានមានអំពើហិង្សាទេបាទគឺគ្រាន់តែទប់ស្កាត់បាទហ្នឹងហើយសូមឲ្យបងប្អូនយើងកាន់តែបានខ្ជាប់ខ្ជួនកុំប្រើអំពើហិង្សាបាទនាំឲ្យ មានការវែងឆ្ងាយតទៅទៀតនេះទិដ្ឋភាពនៅខាងមុខថ្នល់បាទមិញខ្ញុំដើរមកហូបនំបញ្ចុកបាទទិដ្ឋភាពនៅទឹកថ្នល់គឺឡានច្រើនមែនតើបងប្អូនឡានច្រើនមែនតើដាច់ក្បាលដាច់កន្ទុយនេះស្រាប់លើខាងនោះហើយបើខាងនេះវិញគឺនោះចង់មួយគីឡូដីគ្រាន់តែឡានតែខាងនេះខាងក្រោយខ្ញុំឡានច្រើនណាស់បាទហើយម៉ូតូវិញគឺរាប់រយម៉ូតូបាទហើយនៅកន្លែងដែលមានបញ្ហានោះក៏ដើមច័ន្ទគិរីមួយនេះនេះដើមច័ន្ទគិរីនេះដែលខ្ញុំព្រិចបើបងប្អូនមើលហ្នឹងដើមច័ន្ទគិរីហ្នឹងឯងបាទគឺនៅក្រោមដើមច័ន្ទគិរីហ្នឹងតែម្ដងបាទក្រោមដើមច័ន្ទគិរីហ្នឹងតែម្ដងបាទគឺជាបរិវត្តយើងគឺស្រោះដៃគ្នាមែនតើបាទគឺដើម្បីទប់ស្កាត់ចោរឈ្លានពានកុំឲ្យមកព័ទ្ធបន្លាលួសបន្តនេះទិដ្ឋភាពនៅភូមិអូជ័យជោគជ័យចេញពីកន្លែងដែលថាមានបញ្ហាសាមុនហ្នឹងបើយើងគិតជាម៉ែត្រប្រហែលជាប្រាំរយម៉ែត្រទេបងប្អូនប្រហែលជាប្រាំរយម៉ែត្រ។
ยังไงก็ฝากทุกคนโปรด กดติดตามช่องพวกเราด้วย ถ้าถูกใจก็กดไลค์ กดแชร์กันด้วย เพื่อติดตามข่าวสารกระแสดราม่าทั่วบ้าน ทั่วเมืองนะครับ และเจอกันในคลิปหน้า เล่าไปเรื่อย Daily Drama